คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่า
ร่วมปฏิบัติการโดยพาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัมผลิตโดยมาซาแลบจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อาการแม่ก็เหมือนผีเข้า แกสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เป็นมาประมาณเกือบ10 กว่าปีแล้วที่เป็น
แล้วครั้งแรกที่เขาเป็นเลยก็มีการรับขันครั้งแรกเลยนะคะ ผ่านไปหลายปีแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนว่าของที่อยู่มันไม่ใช่เทพ เขาก็เลยเอาไปทิ้ง
และนี่ก็คืออาการของหญิงที่ถูกผีเข้าขณะที่ทีมงานคู่ซ่าปลาไพลงพื้นที่
แล้วทำไมหนูถึงไม่ได้ไปเกิดอ่ะ
พระบอกจะสวดให้หนูแต่พระไม่ทำ
แต่ถ้าวันนี้ มีคนพาส่งหนูไปเกิดได้หนูเอาไว้ดีไหม
ดีค่ะ
หนูอยู่กับพี่เขามานานหรือยังคะ
หนูอยู่มานานแล้วแต่พี่เขาไม่รู้
ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับพี่เขามาเนี่ยเคยมีผีตัวอื่นเข้าร่างพี่เขาบ้างไหมฮะ
มีค่ะ
แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเหรอเราไม่ได้ช่วยเขาเหรอทำไมเรามาขอส่วนบุญเขาแล้วเราไม่ได้ช่วยเขาอ่ะ
หนูมาอยู่ได้เฉยๆเขามีคนโตกว่าหนู
สวยสู้พลังคนอื่นไม่ได้
บอกว่าอย่ามายุ่งกับกู บอกว่าอย่ามายุ่งกับกู มึงมายุ่งกับกูกันทำไม
นี่คือใครฮะ
ไป ไปให้พ้น อย่ามายุ่งกับกู
พี่เป็นใครอะคะ
กูอยู่ของกูดีๆว่ามึงมายุ่งกับกูทำไม
พี่เป็นใครคะ
กูเป็นเจ้าของที่มึงมายุ่งกับกูทำไม
เป็นเจ้าของที่ดินที่นี่อะครับ
ใช่ นี่ที่ของกู
ทำไมพี่ต้องเข้าร่างพี่เขาด้วยอ่ะ
ก็กูจะอยู่กับมัน
อยากให้เฮ็ดอีหยังก็เว้ามาเป็นผู้ใดมาจังได เดี๋ยวก็มาเข่าเดี๋ยวก็มาห้องไห้ห้องไห้เนี่ย จักมาเอาอีหยัง
อยากได้อะไรครับ บอกได้ไหม
กูอยากชีวิตมันไปมันมาอยู่แล้ว มึงมาขับไล่กูทำไม มึงมาขับไล่กูทำไม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ วันหนึ่งเข้ากี่รอบคุณแม่
ถ้าเป็นก็จะเป็นเรื่อยๆ หลายครั้ง
มากสุดวันหนึ่งเข้ากี่รอบครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นวันหนึ่ง4-5 รอบ
4-5 รอบ คนละตัวด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
โห
อันนี้คนร้องเรียนมาเห็นได้ข่าวว่า วันหนึ่งเคยเข้าถึง5 ครั้ง
เข้าเข้าออกออก
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันผีจริง หรือผีแบบหลายๆเคสที่เราเจอมาก็คือการจินตนาการ ถ้าเป็นผีจริงนะ ผมก็จะบอกมันคือจริงแต่ถ้าไม่จริงเราก็มาปรับคุยกันถ้าให้เราช่วยเราก็ยินดีช่วยเหมือนหลายๆเคสที่เอาไปช่วยที่บ้านหมอปลาและทุกเคสก็หาย
คือในความคิดผมนะเราต้องดูว่าการที่ผีทำครั้งนี้ถือว่าเป็นการหลอกหรือไม่นะฮะถ้าเป็นการหลอกเนี่ยก็ถือว่ารับขันมาแล้วเนี่ยมันเป็นการพันธสัญญานะว่าต้องรับกรรมรับอะไรเข้ามาขันห้าเลยเนี่ยก็ถ้าสรุปได้ว่า
ไม่ความจริงไม่
เดี๋ยวกูพูดก่อนเด็กกูอยากกูแสงกูอยู่
มึงเงีย บปากก่อน
คือ
ความจริงนะ ขันธ์ห้ามันหมายความว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ
ใช่
ก็คือตัวเนี่ยเขาเรียกว่าขันธ์ห้าคือความเชื่อของคนหลายคนว่าเพราะมีองค์ไงเลยต้องรับขันไปบูชาแต่ความจริงเปล่า มึงอ่ะมีเงินแล้วเขาหลอกเอาเงินมึงแล้วก็อ้างว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพมาปกป้องปกปักรักษาส้นเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับโอเค
เขาอยู่ห้องเล็กๆกว่านี้เหรอ
เอามึงทำเลยดีกว่า
เขาจะซอยเป็นห้องๆให้ลูกเขาอยู่อะ
ดูเขาจริงจัง
ห้องให้ลูก
เจ๊เป็นไงครับเจ๊เป็นไง หายใจลึกๆ ไหนลูกเขาอะลูกเขาอยู่ไหนอะ ลูกเขามาเอาไปปังปังคุยหน่อย ขออนุญาตนะ
ถอดเท้าหน่อยนะ
อันนี้คือแม่ใช่ไหม แม่มีอาการ คุมไม่ได้เนี่ยนานยัง
นานแล้วค่ะ
ประมาณ
ตั้งแต่เป็นเริ่มแรกก็10 กว่าปีแล้วแต่เพิ่งมาเริ่มเป็นเนี่ยตั้งแต่พ่อเสียเนี่ยแกเพิ่งมาเริ่มเป็นหนักๆเนี่ยค่ะพอแม่ไปงานศพกลับมาแม่ก็ไปเป็น
อ๋อคืออาการเนี้ยเกิดจากหลังไปงานศพกลับมา
ใช่ค่ะ
แม่ก็เริ่มคุมตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะ
มาใกล้มาใกล้มาใกล้ผมจะหาวิธีช่วยให้มาตรงนี้ คือตัว เราเข้าใจว่า สิ่งที่แม่ไปรับขันไว้ใช่ไหม แล้วผีเหล่านี้มาเข้าใช่ไหม คือผมเข้ามา ถ้าเกิดว่ามันมีผีอะพอเข้ามาปั๊บเนี่ยผมก็จะเกิดอาการต่อต้านเลย เพราะผมต้องปะทะกับเขาแต่บ้านนี้ไม่มีผีเลยนะแต่วันนี้แม่เราคือเข้าใจเนี่ยคนเรา พอเกิดอาการอะไรแปลกๆปั๊บ ก็คิดว่าโดนไสยศาสตร์โดนผีทำ แต่ความจริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์แล้วนี่แหละถ้าคนไหนผีเข้านะ พอผมแตะนี่ปั๊บอ่ะเขาสลบเลยครับเขาอยู่ไม่ได้หรอก ผมไม่ได้ว่าคุยว่าผมเก่งหรอก แต่มันจะเป็นไปโดยปริยาย อย่างแม่เนี่ยคือแม่ไม่ ตกใจง่ายตัวเนี้ย ผวา แต่ถามว่าอาการของแม่เนี่ยช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ต้องมาอยู่กับผม ไม่เกินอาทิตย์เข้าก็จะปกติ มันไม่มีอะไรหรอกเพื่อความสบายใจคือบอกแล้วว่าอะไรที่เขาไม่สบายใจเราทำให้เขาสบายใจนะถ้าเขาเชื่อเราอ่ะเขาก็สามารถดำเนินชีวิตให้มันถูกต้องได้การที่เราลงพื้นที่มาช่วยคนเนี่ย เราหวังอย่างเดียวว่าให้คนเหล่านั้นเขาหมดทุกข์ไม่ใช่มาเพิ่มทุกข์ให้กับเขา แต่ก็คือไหนมาแล้วเราก็อยาก คู่ซ่าปลาไพนะก็ทำให้ครอบครัวเนี้ยสบายใจเข้าใจว่าที่มันเข้ากิ๊กกงกิ๊กกัดนั่นน่ะแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะหนูนะ
อันนี้ห้องนอนแม่ใช่ไหมครับ
อ่ะเปิดลองเปิดดู อ๋อ ก็อยู่กันง่ายๆนะขอโทษแล้วมันไม่ร้อนเหรอ พอเข้ามาแล้ว มันไม่เกี่ยวกับผีแต่จิตของแม่ปลูกฝังไว้เรื่องพวกนี้ แล้วอาจจะมีคนทักแม่แบบนี้ด้วยว่ามึงเอาไปทิ้งน่ะเดี๋ยวมึงจะเป็นนู่นเป็นนี่นั่นแม่ก็เกิดอาการคอยตาม แม่เคยได้ยินไหมบางคนว่าเนี่ยมึงเอาไปทิ้งปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมึงจะเป็นนู่นเป็นเนี่ย เอาแบบนี้หนู วันนี้แม่ไม่มีอะไร คือมันคิดเอาเองแต่ถ้าหนูไม่สบายใจหนูก็พาแม่ไปอยู่บ้านหมอตั้งอาทิตย์หนึ่งก็ได้แม่ก็จะหายปกติอะลูก ก็ดูก่อนถ้าแม่ยังไม่หายหนูก็พาไปที่บ้านหมอไม่มีเสียค่าใช้จ่ายหรอกฟรี หนูลองคุยกับแม่ก่อนก็ได้หมอไม่ได้เอาคำตอบวันนี้หรอก
ทางเลือกที่หมอปลายื่นให้ ครอบครัวนี้จะตัดสินใจครั้งสำคัญนี้อย่างไร และแม่ของพวกเธอจะหายจากอาการนี้หรือไม่ รับชมช่วงหน้าไปพร้อมกัน อีกหนึ่งภารกิจของหมอปลาช่วยเหลือสองผัวเมียหัวใจแกร่งยืนหยัดสู้คู่กันแม้เมียป่วยติดเตียงและผัวป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
พี่รู้ไหมว่าเขาเนี่ยมาสามารถตายได้ตลอดเวลานะตัวพี่เขานะเสี่ยงการตายกว่าพี่นะ สมมุติคนใดคนหนึ่งตายก่อนทำไงอะ
คืออันนี้เรามองว่าองค์ประกอบครบแล้วนะสองอย่างก็คือเรื่องมีการเสียทรัพย์นะครับแล้วมีการหลอกแต่การหลอกเนี่ยโดยใช้การใช้ขันซึ่งมาลงประทับร่างเดี๋ยวดำเนินคดีกับคนที่รับขันนี่แหละ กูเอาเข้าข้อกฎหมาย <laughs> กูเอาเข้าได้กูดำเนินคดีวิญญาณไม่ได้ท่าน
พี่แป๊ะเอาตรงนะ ไม่เดี๋ยวก่อนพี่แป๊ะเอาตรง ไอตอนที่มันขึ้นลงขึ้นศาลมันเก่งแบบปากไหม
พอแล้ว
ไม่เลยฮะคนนี้ทำ
เข็ด
อีนี่ดีปาก
คือ
คือจะบอกว่าทนายที่ออกทีวีบางคนนะบางคนไม่ได้เก่งอย่างที่มัน เลย
โอ้โหไอสัตว์
โดยเฉพาะ
ผมจะบอกงี้ผมมีหน้าที่มาฉายแสงเท่านั้นถ้าผมไม่มีแสงให้เพื่อนเนี่ยคือดูตัวดูสีผิวมัน <laughs> มันได้แสง
ผมแนะนำว่ามึงเปลี่ยนอาชีพเลย ไปฉายหนังแต่เหี้ยแสงเต็มเลยอะ
คู่ซ่า ปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่าปลาไพ